สำหรับวันนี้การรับสมัครการสอบแข่งขันครูผู้ช่วยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1ก็เป็นวันที่2ของการวันรับสมัครนะครับซึ่งในวันแรก วิชาเอกที่ได้รับความสนใจในการสมัครมากที่สุดก็คือเอกปฐมวัยผู้สมัครถึง123คน รองลงมาคือเอกคอมพิวเตอร์ สมัครจำนวน120คน ส่วนสาขาวิชาที่สมัครน้อยที่สุดก็คือภาษาไทยนะครับซึ่งมีอยู่12คนภาพโดยรวมในวันแรกนั้นทุกวิชาที่สมัครมีผู้สมัครจำนวน463คนของในวันแรกนะครับส่วนในวันที่2คือวันนี้นะซึ่งตรงกับวันที่24 มีนาคม 2558 ก็มีผู้สมัครจากหลากหลายจังหวัดทั้งท้องที่ของจังหวัดราชบุรีเองแล้วก็ผู้สมัคร จากต่างจังหวัดหลายๆพื้นที่ซึ่งห่างไกลเข้ามาทำการสมัครสอบกันอย่างเนืองแน่นนะก็มีข้อคิดเห็นต่างๆดังนี้ครับ มาจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพมหานครค่ะ
น้องรู้ได้ไงครับว่าที่นี่เปิดรู้จักทางไหนครับ
ทางเว็บไซต์ค่ะ
ทางเว็บไซต์แล้วเรื่องของ การบริการของเจ้าหน้าที่ครับเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการสอบนี่เป็นไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ
ดีมากครับ
ให้ข้อมูลครบถ้วน
ครับผม
สาครครับ
สมุทรสาครนะครับน้องทราบข่าวจากการสมัครตรงนี้ที่ไหนครับ
อ๋อสมัครจากเน็ตครับเปิดเน็ต
เปิดดูเน็ตดูครับเปิดเน็ตดู
อะไรครับ เปิดเน็ตดูครับ
ครับ แล้วก็เรื่องของการให้บริการของ เจ้าหน้าที่เป็นไงครับในเรื่องของการอำนวยความสะดวก
อ๋อก็ ดีครับก็ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยครับ
ครับ ไม่มีอุปสรรคอะไรครับโอเค
ครับเดินทางก็สะดวกสบายแล้วก็ มีอะไรให้คำปรึกษาง่ายครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกับผู้สมัครได้ดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับจังหวัด
นครนายกค่ะ
นครนายกทำไมถึงมาสมัครที่ราชบุรีอ่ะ
ให้อยู่บ้านปู่ค่ะ
อ๋อครับแล้วเรื่องของ การอำนวยความสะดวกในเรื่องของการสมัครนี่เป็นไงครับของราชบุรี
ดีนะคะก็มีการประชาสัมพันธ์ที่ดี
อ๋อครับมาจากจังหวัดไหนครับ ครับทำไมถึงมาสมัครที่ราชบุรีอะครับ
เป็นเขตที่เปิดใกล้สุดอะ
ใกล้สุดแล้วรู้ได้ยังไงครับ
ดูทางเว็บไซต์
โดยทางเว็บไซต์แล้วเรื่องของการอำนวยความสะดวกของสำนักงานเขตนะครับ ในเรื่องของใบสมัคร
โอเค ให้ข้อมูล
ครับ ทีมข่าวประชาสัมพันธ์รายงาน